ค่ะก็ขอสวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะวันนี้เด็กๆก็ได้มาเจอกับคุณครูบุญเรืองไหมทองนะคะ หรือว่าคุณครูแจ้วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยหนูทำได้นะคะ ในเรื่องของการเก็บของเข้าที่และก็การรักษาสิ่งของ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนั้น เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปร้องเพลงกับคุณครูนะคะ เก็บของกันให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเด็กทุกคน มาช่วยกันเด็กทุกคนหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เก็บของกันให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเด็กทุกคน มาช่วยกันเด็กทุกคนหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย เรื่องนี้มีชื่อว่า อยู่ไหนหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนิทานกันดีกว่า น้องตุ๊กติ๊กกับน้องตุ๊กปองสองคนนี้นะคะ เป็นพี่น้องกัน ทีนี้น้องตุ๊กติ๊กกับน้องตุ๊กปองวันนี้ก็ดีใจเลย เพราะว่าเช้านี้นะคะ ทั้งสองคนนี้ก็จะได้ไปเที่ยวสวนสัตว์กัน น้องตุ๊กติ๊กก็อาบน้ำเสร็จแล้ว มัดผมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าน้องตุ๊กปองนั้นยังไม่เสร็จเลย ทีนี้น้องตุ๊กปองก็บอกว่า อุ้ยหาไม่เจอ กางเกงยีนสีฟ้าตัวใหม่อยู่ไหนนะ อยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอเลย ถุงเท้าสีเหลืองก็อยู่ไหนนะน้องตุ๊กปองหาไม่เจอเลยหงุดหงิดทีนี้น้องตุ๊กปองก็นั่งหงุดหงิดอยู่ทำยังไงนะจะหาเจอ ทีนี้น้องตุ๊กปองก็ไปค้นหานะคะ ปรากฏว่าหาจนเจอเลย ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วกันที่รถ แต่ว่าน้องตุ๊กป่องนั้นก็ยังหาถุงเท้านะคะ ที่อีกข้างหนึ่งนั้นน้องตุ๊กป่องยังหาไม่เจออยู่ พี่สาวก็บอกว่าตุ๊กปองต่อไปตุ๊กปองก็ต้องเก็บของให้เรียบร้อยสินะ ให้ใส่ไว้ในตู้ให้เรียบร้อยเลย ทั้งรองเท้าทั้งเสื้อผ้า เมื่อมาถึงสวนสัตว์ ทุกคนก็เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อซื้อบัตรนะคะ เข้าสวนสัตว์กัน ทุกคนตื่นตาตื่นใจมากๆเลย เพราะเห็นสัตว์มากมายเลยนะคะ ในสวนสัตว์แห่งนี้มีช้างด้วย และก็มาดูละครสัตว์นะคะ เป็นละครลิงนะลูกนะ ทั้งน้องตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองก็ชอบมากเลยที่ได้มาดูละครลิง พ่อลูกก็สนุกสนานไปขี่จักรยานเล่นกันด้วย คุณแม่ก็นั่งมองดูอยู่นะคะ เมื่อถึงบ้าน ตุ๊กปองก็วิ่ง แล้วก็รีบถอดรองเท้า และก็ไม่ยอมเอาไปเก็บให้เรียบร้อย ตุ๊กติ๊กก็เลยบอกตุ๊กปองว่าให้มาเก็บรองเท้าก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะ น้องตุ๊กป๋องก็เก็บรองเท้าของตัวเอง และก็เก็บของของตัวเองเรียบร้อยหมดเลยนะคะและน้องตุ๊กป๋องก็สัญญาว่าต่อไปนี้จะเก็บของให้ดีๆเลย จะไม่ทิ้งเพ่นพ่าน เพราะถ้าเที่ยวทิ้งเพ่นพ่านเดี๋ยวของก็จะหายอีกนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูไปแล้ว ทีนี้เด็กๆก็ได้เห็นใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าหากว่าเรานั้นเก็บของไม่เป็นที่ไม่รู้จักรักษาสิ่งของของเรา เราก็อาจจะหาสิ่งของเหล่านั้นไม่เจอ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเป็นเด็กเราก็ต้องเก็บของให้เรียบร้อยนะด้วยนะลูกนะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปทำกิจกรรมการพับสีน้ำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆนะไปหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาลูก นั่นก็คือการพับสีน้ำเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ จากนั้นวิธีการทำก็คือเราเอาสีไปผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ ใช้พู่กันก็ได้หรือว่าจะใช้ช้อนก็ได้นะคะ หยดสีลงไปค่ะ แต้มไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจเด็กๆเลยค่ะ จากนั้นพอเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆหยิบตรงปลายกระดาษแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับขึ้นข้างบนนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กกดค่ะ ใช้มือกดเลยนะคะ ใช้มือกดเกลี่ยสีให้ออกไปนะคะ ให้สีกระจายตัวด้วย จากนั้นเด็กๆเปิดออกเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูแจ้วทำเป็นรูปผีเสื้อนะคะ ของเด็กๆได้เป็นรูปอะไรนะ อย่าลืมถ่ายรูปกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ของคุณครูได้แล้วสีสวยมากเลย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนรู้กันเสร็จแล้วนะคะ ในเรื่องของการเก็บของเข้าที่นั้น เรามาสรุปได้นั่นก็คือนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเล่นของเล่นที่ไหน ไม่ว่าจะเล่นที่บ้านหรือจะเล่นที่โรงเรียนนะคะ เราก็ต้องรู้จักเก็บของเข้าที่เดิมไว้ให้เรียบร้อย เราก็จะสามารถนะคะ รักษาสิ่งของของเรานั้นเอาไว้ใช้ได้นานที่สุด สำหรับวันนี้เราก็เรียนกันจบแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ